จดหมายเหตุกรุงศรี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงมีพระวิสัยทัศน์กว้างไกลและโดดเด่นทันสมัยในด้านแฟชั่น ในช่วงทศวรรษที่ 1960 เมื่อประเทศไทยเริ่มมีสัมพันธไมตรีกับนานาชาติ สมเด็จพระพันปีหลวงทรงมีพระราชดำริให้ใช้ฉลองพระองค์เป็นเครื่องมือในการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สายตาชาวโลกนอกจากทรงมีพระราชวินิจฉัยให้ออกแบบชุดไทยพระราชนิยมที่แสดงอัตลักษณ์ไทยได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว พระองค์ยังทรงเลือกที่จะร่วมงานกับดีไซเนอร์ต่างชาติเช่นนายปีแอร์บันแมงเพื่อออกแบบฉลองพระองค์สำหรับการตามเสด็จเยือนประเทศต่างๆฉลองพระองค์ดังกล่าวไม่เพียงสร้างความประทับใจแต่ยังยกระดับผ้าไหมไทยให้กลายเป็นที่รู้จักและได้รับการยอมรับในเวทีระดับสากลด้วยการใช้แฟชั่นเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมสู่สายตาชาวโลกได้อย่างสง่างาม จนได้รับการยกย่องจากสื่อต่างประเทศและมีพระนามใน Hall of Fame ว่าเป็นสุภาพสตรีผู้แต่งกายได้งดงามที่สุดในโลก ซึ่งฉลองพระองค์เหล่านี้จัดแสดงอยู่ณพิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่พระบรมมหาราชวังสถิตกลางใจประชาราษฎร์น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทกรุงเทพโทรทัศน์และวิทยุจำกัดธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนและบริษัทในเครือกรุงศรี